ฮัลโหลครับพี่ ครับผมถึงแล้วครับพี่อยู่ตรงสะพานลอยครับ
ตรงสะพานลอยนะ
ครับ โอเคครับรถสีขาวครับพี่จอดอยู่ ครับครับพี่ครับ นะครับก็นัดเช่าพระกับพี่เขานะครับเมื่อเช้าพี่เขาส่งรูปมาเป็นพระบูชานะครับของหลวงพ่อกวยเนาะเป็นกฐินช่วงปี63 64 65นะครับไล่ไปก็เลยเขาเจอผมในเพจนะครับก็เลยเห็นว่าอยู่ลพบุรีเหมือนกันไม่ไกลนะครับก็เลยติดต่อเข้ามานะครับเราก็เลยนัดเช่ากันเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะได้ พระบูชารุ่นอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีพระอื่นติดมาด้วยหรือเปล่านะครับก็พี่เขากำลังเดินทางออกมาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับ
เปิดเล่นเล่นนั่นนะเปิดเฟซดูอะอ้ำเจอ
นี่ครับ อันนี้พี่เจอผมใน
เปิดเฟซ
เปิดเฟซมาแล้วก็เห็นเลยเหรอ
เออแบบเอ๊ะ
อ๋อ
ลพบุรีมาแบบ
อยู่ลพบุรีเหมือนกัน
ถ้าอย่างว่าเป็นอย่างจังหวัดอื่นเราไปแบบเราไปพิมพ์นะแบบ
ครับ
ดูเราเป็นโจรไปเลยแบบ คือว่าไม่รู้เครือข่ายไม่รู้กลุ่มเรา
อ๋อ อ่า ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหลวงพ่อรวยนะเห็นรูปแล้วเพื่อ
ครับ เออ
แบ่งบ้างดิพี่แบ่งบ้างดิพี่อ้าวมันคนละสายมันคนละแบบ
ครับคนละสาย
ถ้าหลวงพ่อรวยนี่พอแบบ ต้องการใช้ตังค์เท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่โอ้โหแบบ
แป๊บเดียว
อันนี้แบบ
โอเคเดี๋ยวเป็นโอนให้พี่เนาะมีเลขบัญชีไหม ขอเลขบัญชี พี่ลองเช็คตังค์ดู โอนนายพี่กันแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกแหมเห็นเครดิต
กันแล้ว ได้พี่เผื่อมีอะไรก็โทรได้พี่ครับครับพี่ขอบคุณครับ โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าวัตถุมงคลของผมเนาะนะครับก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ4องค์เนาะใครมีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยหรือเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคานะครับมาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปออกไปเช่าพระที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.